กรณีที่มีชื่อบุคคลซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่มีมีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในทะเบียนบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับ วิธีการดำเนินการนะครับตามระเบียบข้อ แปดสิบสี่ เนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขเอาไว้ว่า กรณีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นว่า ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อ ของหน่วยเลือกตั้งมีชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่นะครับก็ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นยื่นคำร้องขอถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งดังกล่าวออกจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท่านใดนะครับเห็นว่าในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีชื่อของผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ก็ให้สามารถ ยื่นคำร้องขอถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยออกจากบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนได้นะครับ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันก็คือวันสุดท้ายเนี่ยวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ